สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เนื่องในโอกาสวันประกาศเอกราชของประเทศ รัฐบาลเผด็จการทหารของเมียนมาได้ประกาศนิรโทษกรรมและปล่อยตัวนักโทษจำนวน เก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง คนจากหลายเรือนจำ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันประกาศอิสรภาพปีที่ เจ็ดสิบหก และเพื่อกล่อมเกลาจิตใจของประชาชนให้บังเกิดความสงบสุข โดยปกติแล้ววันประกาศเอกราชในเมียนมาจะมีขบวนพาเหรดในกรุงเนปิดอร์ตามมาด้วยคำปราศัยจากมินอองไลน์ซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลทหาร แต่ในปีนี้มินอองไลน์ติดภารกิจจึงมอบหมายให้ผู้ใต้บังคับบัญชาอ่านแถลงการที่เตรียมไว้แทน การนิรโทษกรรมครั้งนี้ไม่มีการรายงานชัดเจนว่าบรรดานักโทษทางการเมืองได้รับการปล่อยตัวด้วยหรือไม่ ในแถลงการเพิ่มเติมรัฐบาลทหารกล่าวว่านักโทษต่างชาติ หนึ่งร้อยสิบสี่ คนอยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับการนิรโทษกรรมและจะถูกส่งตัวกลับประเทศภายใต้ความสัมพันธวิภาคีและเหตุผลด้านมนุษยธรรม ทั้งนี้เมียนมาประกาศเอกราชจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากการสู้รบปลดแอกอันยาวนานที่นำโดยนายพลองซานซึ่งเป็นบิดาของนางองซานซูจีอดีตผู้นำพลเรือน